ร้องแบบไม่พอใจ นิ่งๆสิลูก นิ่งๆ แล้วหนูได้อะไรมั่งคะ
หนูได้ไอติมแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็ไอ้นี่
เอ้าเหรอคะเมื่อนี่กลัวแต่อันนี้เป็นไรเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย อยู่บนกระจกได้ยังไง เอาเมื่อไปไหน อ้าวอ้าวอ้าวตก เมื่อมาแล้ว มาเกาะตรงนี้ อ๋อ กัดอย่ากัดอ่ะเกาะตรงนี้อ่ะแม่ปิดประตู เออจะไปก็ไป ครับจะไปก็ไปอย่างเงี้ยแหละ ไม่ยอมหรอก เมื่อ เมื่อจะไปไหนเนี่ยเมื่อจะไปไหน เมื่อจะไปตลาดนี่ไงครับหรอ คะสิ อ้ายไปไหน ไอ้เมื่อ ไอ้เมื่อ ไอ้เมื่อจะบินแข่งเหรอ กลัว อ๋อจะบินโชว์เหรอ จะบินโชว์เหรอจะบินโชว์แบบนี้เหรอ ป้าเบรกป้าเบรก เข้ามาดีกว่ามา อย่าบินแบบนี้อีกนะ ครับ ไอเมอร์จะไปไหนด้วย ไอเมอร์จะไปไหนด้วย หืมเมอร์จะไปตลาดด้วยเหรอไปตลาดด้วยเหรอคะ เขียวแล้วไฟเขียวแล้วเมอร์ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียว
กระจก
โอ้ยเจ็บนะเว้ย ไอเมอร์ลงไปซื้อน้ำเร็วไปป่ะไปลงไปซื้อน้ำ ไป ลงไปซื้อน้ำเร็ว อุ้ยทำไมฮานาแต่งหน้าสวยจัง ไอเมอร์ลงไปซื้อน้ำไปจ่ายตังค์ด้วยมีเหาหรือไงเมอร์มีเหาเหรอไปลงไปซื้อน้ำไปเกาเกาเกา ครับ ไอเมอร์ เมอร์ ดูซิฉันจะลงแล้วเธอจะอยู่บนรถต่อไหม มาแล้วมามิจะปิดประตูแล้วหนูออกไปก่อนเดี๋ยวดิเอามือมา อ่ะ แม่ไปละไม่ต้องมา จะไปด้วยเหรอ จะไปด้วยเหรอไปไหนอ่ะมามิถ่ายคลิปหนูอยู่นะ ไปลงไปหน่อยปะทักทายหน่อยปะเหมือนมันรู้นะเอาไปดิไปดิ ไม่ยอมไปเลยโอ๊ย แกล้งชอบแกล้งนะไปลงไป มันกัดไหมเรากัดไหมจิกเล่นๆแต่ไม่กัดหรอกขนาดน้องอ่ะเขาไม่แกล้งน้องนะ ร้องแบบไม่พอใจแอมเบอร์ลงหน่อยเถอะแม่เจ็บนะลงหน่อยไหม ลงไหมไม่ยอมลงนะ <laughs> ประมาณบ่ายๆอ่ะอ่ะนะนะเรา เมอกลับแล้วนะต้องเลยไม่ต้องไม่ต้องอยู่ตรงนั้นจะบิน ไม่จำจำจำเขาไม่ได้แล้วเหรอเมอใครให้อาหารหนูอ่ะเมอมานี่มา บอกรถเหยียบนะลูก ชอบไปแกล้งเขา ชอบนะเขาชอบนะแบบเนี้ย เฮ้ย เมื่อมานี่รถลูกเมื่อ รถจะชนเอานะ งง คนเยอะแล้วงง รถมาเมื่อ เมื่อไม่สนใจจริงๆไปโรงเรียนเนี่ยไปยืนขวางเขาไม่กัดแค่ไล่จิกเล่นๆเมื่อซื้อเสร็จยัง ลองลองเลยลองแย่ ทำไมเมื่อนิ่งจังอ่ะ แม่กลับแล้วนะ มา สวยสวยไหมลูก ซื้อเต้าเจี้ยวอ่ะ ไหนอ่ะ โอ้โห นี่ แอมเบอร์ก็ชอบคนหล่อนะ ไปละ เอาปะจับไหมกล้าจับปะ กล้าจับปะ กล้าจับปะ นิดนึงนิดนึง ไหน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 ดูชิดูชิ เอาละ bye bye แอมเบอร์ bye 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 อย่ามาขโมยของเขากินเชื่อว่าพรุ่งนี้อาจจะมาไปไหนซื้อติมเหรอ แชร์รถอ่ะ ฉันเจ็บ ฉันเจ็บฉันแย่ฉันทำไมเนี่ยเดี๋ยวมามีให้กินกล้วยไหมมาทำไมด้วยก็ไม่รู้เนี่ย ขึ้นมาด้วยเปล่า มามาเร็วมาขึ้นมานี่ มาขวางทางเขา อย่ากัดอย่ากัดมาเร็วอ่ะลงมาหาหมามี ลงมา เอามามาแล้วหนูจะไปอย่างนี้เลยใช่ไหมหนูจะเกาะอย่างนี้ไปใช่ไหมอ่ะเร็วเอออ่ะงั้นหมามีปิดประตูนะปิดนะอ่ะขึ้นมาด้วยกันป้ามาเร็วๆเดี๋ยวป้าไม่ให้กลับด้วยนะ อ่ะ ไม่ใช่ก็ไปด้วยกันหนูจะกลัว คือกลัวไม่ให้ไปด้วยเหรอโอ้ย อ้าวหมามีปิดอ้าวขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนนี่อ้าวหมามีปิดประตู เนี่ยแค่แค่นี้เอง ไม่เนี่ยแหมมีแฟนคลับเยอะจังเลยนะเมื่อมีแฟนคลับเยอะกว่าฮานาอีกอะ ใช่ไหมแฟนคลับหนูเยอะจังนิ่งๆสิลูกนิ่งๆ นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่งเอาละเมื่อมาตลาดเมื่อได้อะไรมั่งอะ
กล้วยป๊าป๊าซื้อกล้วยให้
ป๊าป๊าซื้อกล้วยให้เมื่อเหรอ แล้วหนูได้อะไรมั่งคะ
หนูได้ไอติมแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็อะไรไม่รู้
เอ้าเหรอคะเมื่อนี่กลัวแต่
โยกตอนชี้
อันนี้เป็นไรเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย
ต้องค่อยๆดึงเบาๆอย่าดึงแรงฟันมันชอบโยกฟันตัวเอง
จะไปต่อไหมล่ะ อ๋อไปอยู่บนกระจกได้ยังไง ไปอยู่บนกระจกได้ยังไงเอาเมอร์ไปไหน อ้าวอ้าวอ้าวตก เมอร์มาแล้ว เมอร์
Five minutes later.
ครับเร็ว มามืดแล้วเร็ว มาเมอร์มา เมอร์ ลงมาเร็วมา แอมเมอร์ ไม่มาแม่กลับนะ โอ้ย ไปทำไมอ่ะขับรถอยู่ไปทำไมอ่ะ มามีให้นั่งรถอยู่ดีๆทำไมอ่ะอ้าว อ๋ออยากไปเที่ยว อ่ะเขาอยากเที่ยวละเขาอยากเที่ยวละเขากลับเอง เขาอยากเที่ยวละบ๊ายบายจริงเหรอเสาร์นี้เสาร์ประจำเขารู้ อ๋อรู้ละรู้นิสัยเขาละเขาอยากขับตามมา มาแล้วขับตามจริงๆด้วยมามา อุ้ยระวังรถอ่ะ อุ้ยรถชนอ่ะ อุ้ย มาเขาอยากขับเขาอยากเล่น เขาอยากเล่นจริงๆด้วย มาอยากบินโชว์โอ้โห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  ใครจะขนาดนั้นเนี่ย มามา มาเก่งว่ะเฮ้ยมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆอาม่า เป็นไง มาเก่งที่สุดเลยไม่บินแล้วเหรอโลกเหนื่อยแล้วเหรออ้าป๊าป๊าก็เก่งขับรถแอมเมอร์ก็รอป๊าป๊าด้วยถึงบ้านแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยมาเอาของลงโอเค มา <laughs> สุดยอดเลยลูกมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แอมเมอร์ด้วยบ๊ายบายค่ะ